ก็เราแบ่งผมเหมือนกับ แบ่งผมเหมือนกับที่เราฝึกเมื่อกี้นี่แหละที่อาจารย์สอนเมื่อกี้นี่แหละเป็นชั้นๆขึ้นมา อ่านะครับ ตอนแรกนะครับเราใช้แปรงเปียกนะครับแปรงเปียก เราจับฝั่งไหนก็ได้ที่เราถนัดนะครับแปรงจับแบบนี้นะครับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เรา อยู่เลยเข้ามาที่แปรงนิดนึงเพื่อที่จะกระเดื่องนะครับ จังหวะแรกที่เราวางนะครับ หมุนลงไปนิดนึง แล้วพลิกกลับขึ้นมาแล้วยกผมเก้าสิบองศาแล้วค่อยลงต่ำลง อ่า ทีนี้เวลาวางไดร์นะครับ เราก็เอาไดร์จ่อตามมาครับ อ่าอันนี้ถ้าเราเป่านะครับเราจะไม่เป่ามันก็ได้เราไม่ดูช่อแรก หมุนหมุนพวงมาลัยมันนิดนะเนี่ย นะครับหวีลงนิดนึงครับยกขึ้นมา เป่าเน้นอย่าไป ไม่ให้ไดโดนหัวลมไดให้ไม่ให้โดนหัวลูกค้านะครับตามแปรงมา นี่คือแปรงเปียกนะครับแปรงเปียก อ่าทีนี้แปรงคมนะครับแปรงคมเราจะได้ผมทีละครึ่งนะครับครึ่ง นี่ผมยาวเราใช้อันใหญ่ครับ วิธีการนะครับ เอาหางแปรงนะครับอ่ามาดูตรงนี้นะครับเอาหางแปรงไปสอดครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งแล้วนิ้วก้อยเกี่ยวไว้ นะครับนี่เราดึงโคนเน้นนะเดี๋ยวเอาแปรงมาให้ครบกันนะครับจะได้ฝึก อ่าเราไปกำไว้ กำไว้แล้วก็ผมนิ้วโป้งเรากดผมไว้แล้วก็ค่อยๆเป่ามา อันนี้ถ้าเป่าให้ให้ให้เงาให้หมาดและโคนให้ตึงนะครับ ประมาณสองครั้งนะครับมาถึงปลาย อ่าพอเสร็จแล้วนะครับ เอาแปรงไปวางใต้ผมนะครับยกขึ้นมาปากกระบอกไดเรา วางที่แนวโค้งของแปรงครับไม่วางข้างในผมจะหักและเป็นไฟฟ้าสถิตผมจะชี้ฟู มาวางที่มุมโค้งของแปรง ลากมาครับ เราบีบข้อมือมานิดนึงแล้วก็ค่อย ตรงลงไปตรงปลายนะครับ อีกทีนึงนะครับ แล้วไม่ก็ไดลงมาเลย ข้างนี้ทำเหมือนกันครับอีกครึ่งหนึ่ง นะครับ ครับนิ้วโป้งนิ้วเดียวนะครับนี่ง้าง อ่าบิดมอเตอร์ไซค์เลยครับ นะอ่าเดี๋ยวดูนะครับ ค่อยๆลากลงไปประคองไปจนถึงปลาย อ่าโคนจะได้ตึงนะโคนจะได้เงาด้วยนะครับ ประคองมาโคน อ่าฝึกกันไปนะครับก็จับแปรง